ขอขอบคุณยอดโดเนทผ่านบัญชีธนาคารด้วยนะครับ หลวงพี่ประยงใช่ไหมครับ คลิปนี้ออกไปจะนอนหรือยังนะ ขอบคุณมากๆนะครับ ไอ้เวนเอ้ยกลับมาก่อนสิวะ เดี๋ยวนะ เป็นจอมยุทธขั้นที่หกไล่ตามเรือรบระดับที่ให้ทันอย่างนั้นเหรอ บ้าเอ้ยหลี่ยุนเซียว เจ้าคิดอะไรอยู่กล้ามาแย่งชิง ผลเต่าขั้นที่เจ็ดต่อหน้าผู้คนมากมายขนาดนี้ ต่อให้ความสามารถของเจ้าจะท้าทายสวรรค์มากเพียงใดแต่เจ้าก็คงไม่รอดพ้นสหบาทามากมายเช่นนี้หรอก <laughs> ท่านเจ้าเมืองลีท่านทำอะไรนะส้นตีนมาเป็นฝูงเลย ดูท่าว่าท่านจะเสียสติ เสียสติไปแล้วแน่ๆจะรับมือกับเหล่าจอมยุทธขั้นที่หกมากมายขนาดนั้นพร้อมกันได้อย่างไร นี่หลี่หยุนเซียวในหมู่พวกเขานั้นมีกลิ่นอายของคนที่แข็งแกร่งอยู่ด้วยนะ <laughs> ดูพวกเจ้าทั้งสองสิ อย่าได้กังวลไป พวกเรานั้นวิ่งไปด้วยความเร็วสูงสุดก็เพียงพอ เออ เออ แต่ว่า แต่ว่าเส้นทางที่ท่านกำลังมุ่งหน้าไปนั้นไม่ใช่ทางที่พวกเราวิ่งหนีมาก่อนหน้านั้นหรอกใช่หรือไม่ นั่นสินะ จอมยุทธขั้นที่หก แปดคนอย่างนั้นเหรอ อีกทั้งในหกคนนั้นอยู่ที่เก้าดวงดาว จะสามารถเอาชนะสัตว์อสูรปัตภีได้หรือไม่กัน เอ๊ะฮะนั่น นั่นไง บ้าเอ้ย ข้างหน้าก็สัตว์อสูร ข้างหลังก็ยอดฝีมือแปดเก้าดาว พวกเราอยู่ตรงกลางอย่างนั้นเหรอแล้วเราจะหลบหนีไปได้อย่างไรกันล่ะ ท่านเจ้าเมืองลี นี่ พี่หวัง อย่าได้กังวลไปสิ พวกเราก็ใช้ค่ายกลในการหลบหนีเมื่อครั้งก่อนยังไงล่ะ เออหอ ค่ายกลเมื่อครั้งก่อนอย่างนั้นเหรอ บ้าเอ้ย ตายตายของจริงแน่ข้าต้องไปพบเจอเรื่องโหดร้ายเช่นนั้นอีกแล้วอย่างนั้นเหรอคราวนี้ข้าไม่ยอมพลาดเป็นครั้งที่สอง เฮ้ย บ้าเอ้ย ทำไมกัน เรือรบลำนั้นมันถึงได้วิ่งเร็วขนาดนี้ล่ะ นั่นนะสิ ถ้าหากว่าข้าไปถึงเรือรบนั่นข้าจะฟันมันให้แหลกเป็นเสียงๆเอาล่ะ ลองตรวจสอบดูหน่อยก็แล้วกัน กระจกห้าวจะ บ้าเอ้ย ข้างหน้า ข้างหน้ามันอะไรกันแต่นั่นไง ไม่ทันการซะแล้วสิ พวกท่านทั้งหลายโปรดระวังข้างหน้า มีสัตว์อสูรซึ่งข้าคาดว่ามันน่าจะมีความแข็งแกร่งอย่างมากมาย ระวังไว้ด้วยล่ะ จะกังวลอะไรไปล่ะ พวกเรานั้นมีกันตั้งหลายคน กับไปแค่สัตว์อสูรตนนั้นรับมือได้อยู่แล้ว นั่นสินะ อีกอย่างเรือรบลำนั้นเคลื่อนที่เร็วขนาดนั้นมีหวังได้ชนกับเจ้าสัตว์อสูรตนนั้นอย่างแน่นอน นี่ คุณชายหวัง ท่านพร้อมแล้วหรือยัง พวกเรานั้นจะเริ่มเดินทางกันแล้วนะ ขอ ขอเวลาข้าอีกสักครู่ พร้อม ข้าพร้อมแล้ว ท่านเจ้าเมืองลี ไปกันได้เลย เออหอบ้าจริง นั่นมันสัตว์อสูรประเภทใดกัน ทำไมมันถึงได้มีขนาดที่ใหญ่โตเช่นนี้ นั่น นั่นนะสิ ใหญ่โตขนาดนั้น อย่าบอกนะว่าสัตว์อสูรระดับที่เจ็ดอย่างนั้นเหรอ นี่ท่านเจ้าเมืองเลยใกล้จะชนเต็มทีแล้วนะทำไมท่านไม่รีบไปอีก นี่ สหายทั้งหลาย อย่าได้กังวลไป สัตว์อสูรตนนั้นมีขนาดที่ใหญ่โตเช่นนี้ แน่นอนว่ามันต้องเคลื่อนไหวเชื่องช้าพวกเราร่วมกันต่อสู้ จะสามารถจัดการกับมันได้อย่างง่ายได้ นั่นสินะ แต่ว่าเรือรบหมาป่าลำนั้นกำลังจะพุ่งชนเจ้าสัตว์อสูรตนนั้นแล้ว มีหวังผลเต๋าขั้นที่เจ็ดได้เสียเปล่าไปแน่ เอาละนะ ฝากท่านด้วยล่ะ คุณชายหวัง <laughs> บ้าเอ้ยข้าอยากรู้จริงๆ ว่าพวกท่านมาสองคนจะหนีอย่างไรกัน เออฮะนั่นมันบ้าอะไรกันวะนั่น นั่นนะสิ พวกมันทั้งสามหลบหนีไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่จริงนะ ดูท่าว่าพวกเขาทั้งสามนั้น จะหลบหนีออกไปกันหลายสิบลี้แล้ว เออฮะ ไป ไปแล้วอย่างนั้นเหรอ แล้วไอ้ตัวยักษ์นี่ล่ะจะเอายังไงต่อดี นี่ พวกท่านนะปล่อยไอ้ยักษ์นี่ไปก่อนเถอะ คนที่เอาผลเต๋าขั้นที่เจ็ดไปนั้น ก็คือลีหยุนเซียว ตามข้ามาข้ารู้ว่ามันหนีไปทางไหน เออฮะว่าไงนะลีหยุนเซียวอย่างนั้นเหรอแม่งเฮ้ยไอ้เจ้าเมืองฟ้าเมฆาแสบนักนะแก นี่ พวกเจ้านั้นช้าก่อนข้าคิดว่าเป้าหมายหลักของเจ้าสัตว์อสูรตนนี้ ก็คือลีหยุนเซียว ถ้าหากพวกเรานั้นไล่ตามเข้าไปแล้วก็ มีหวังได้ถูกสัตว์อสูรตนนี้เล่นงานด้วยอีกคนเป็นแน่นี่ ท่านจะกังวลทำไมล่ะ ดูเจ้าสัตว์อสูรตนนี้สิ ใหญ่แบบนี้มันต้องเคลื่อนไหวช้าอย่างแน่นอน กว่าที่มันจะไปถึงลีหยุนเซียว พวกเรานั้นได้ฆ่ามันตายคามือไปนานแล้ว เออฮะบ้าเฮ้ย ใครบอกว่ามันช้าวะ นี่มันเร็วเสียยิ่งกว่าเรือรบลำนั้นอีกใครจะอยู่ก็อยู่ข้าไม่อยู่โว้ย อะหาทำไม ทำไมมันยังวิ่ง ไล่ตามพวกเราอยู่อีกล่ะ นั่น นั่นนะสิ ทั้งหมดนี้มันเป็นเพราะไอ้เจ้าลีหยุนเสียวผู้เดียว <laughs> มันยังวิ่งไล่ตามไม่ยอมหยุดอีกรอข้ารอข้าด้วยสิหุบปาก ตามทันก็ทัน ตามไม่ทันก็ไม่ต้องตาม <laughs> ข้าไม่เหลือ ข้าไม่เหลืออะไรอยู่ในท้องแล้ว ท่านเจ้าเมืองลีข่าวหน้าไม่เอาแบบนี้อีกแล้วนะ เฮ้ย เจ้าคนพวกนี้ ขี้ขลาดซะไม่มีคิดจะหนีอย่างเดียวเลยหรืออย่างไรกัน สู้สิ ก็ต้องสู้สักหน่อยสิ เอาล่ะ ดูท่าว่าพวกเจ้านั้นจะไม่มีความกล้าที่จะต่อสู้กับเจ้าสัตว์อสูรตนนั้นใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นข้าจะช่วยให้พวกเจ้ามีความกล้าเอง <laughs> อีก อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ โอสถมากมายข้าได้สูญสิ้นไปจนเกือบหมดแล้ว หากว่ามีอีกครั้ง ไม่รอดแน่หลี่หยุนเซียวข้าจะต้องให้เจ้าชดใช้คืนมา <laughs> นี่นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ถึงแม้ว่าค่ายกลที่หลี่หยุนเสี่ยวใช้นั้นข้าจะไม่รู้จักมันเลยก็ตามเถอะแต่เขาสามารถยืนอยู่บนอากาศได้อย่างนั้นเหรอผู้ที่สามารถยืนอยู่บนอากาศได้นั้น จะต้องมีระดับการบ่มเพาะอยู่ในจอมยุทธขั้นที่หกขึ้นไปไม่ใช่หรืออย่างไรกันหาอย่าอย่าข้าเฮ้ยเสียดายเว้ย เอาละนะ เพียงแค่ใช้ชิ้นส่วนของเศษอาวุธที่แตกหักพวกนี้ก็ใช้เป็นดวงตาหลักของค่ายกลได้แล้ว โชคดีที่จริงที่ข้านั้นชอบเก็บข้าวของของผู้อื่นที่ตายไปแล้วหรือยังอยู่ก็ดี แล้วแบบนั้นมันดีตรงไหนวะพระเอกนะพระเอกไม่ใช่ตัวร้าย เอาล่ะ เตรียมการเสร็จสิ้นแล้ว เพียงแค่รอให้พวกเขาวิ่งตามมาทันก็พอ เออเออท่านเจ้าเมืองลีค่ายกลพวกนั้นมันหายไปแล้วอย่างนั้นเหรอหรือว่านี่จะเป็นกับดักที่ใช้จัดการกับเจ้าสัตว์อสูรปัตตภีตนนั้นสสหายทุกคนข้าเจอข้าเจอตัวเจ้านั่นแล้วหลี่หยุนเสี่ยวอยู่ตรงนั้นไง หอไอ้สารเลวเจ้าเมืองหน้าเลือดรอข้ารอข้าก่อน เออหอความรู้สึกเช่นนี้ทำไมมันถึงได้ คุ้นๆฮะเกิดอะไรขึ้นกันอีกเนี่ยท่านเจ้าเมืองลีทำไมพวกเขาถึงได้หยุดนิ่งไปเช่นนั้นล่ะถ้าหากว่าเป็นเช่นนี้มีหวังได้ถูกเจ้าสัตว์อสูรตนนั้นกินเป็นอย่างแน่นอน เออหอสายตาแบบนั้น อย่าบอกนะว่า ท่านเป็นโรคตาแดงอย่างนั้นเหรอ นี่ท่านเจ้าเมืองลีสัตว์อสูรนั้นวิ่งตามมาทันแล้วนะ นี่เจ้านะเลิกพูดจาสักสองสามชั่วยามหน่อยได้หรือไม่กัน เอ้ยตาย เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอความรู้สึกเช่นนี้ เหมือนพวกเราเคย พบเจอมาแล้วนะ ก็เคยเจอมาแล้วสิ ตอนที่ทเวิร์กยังไงล่ะเออฮะนั่นหลี่หยุนเซียวอยู่ตรงหน้าพวกเราแล้ว นี่ ช้าก่อนสิ ดูข้างหลังก่อน ค่ายกลดักจับกงล้อสีทอง สี่ทิศทาง ปลดผนึก เออหอเจ้าสัตว์อสูรมันไม่ขยับอย่างนั้นเหรอหรือว่านี่จะเป็นฝีมือของหลี่หยุนเซียวด้วยหรืออย่างไรกัน เออหา นี่เป็นรูปแบบค่ายกลอย่างนั้นแต่แต่แต่ดูนั่นสิ เหมือนว่าค่ายกลกำลังจะถูกทำลายแล้วบบ้าเอ้ย เอาไงดีล่ะ ตอนนี้พวกเราควรหลบหนีก่อนจะดีหรือไม่กัน ช้าก่อนสิ เจ้าสัตว์อสูรตนนี้กำลังถูกตรึงไว้มันทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก หรือว่านี่จะเป็นฝีมือของหลี่หยุนเซียวจริงๆ นี่ พวกเจ้านะมัวยืนบ้าอะไรกันอยู่ รีบๆจัดการมัน ตอนที่ยังมีโอกาสอยู่ซะ เมื่อค่ายกลของข้าถูกทำลาย ถึงเวลานั้น พวกเราได้ตายกันหมดนี่ <laughs> ตาย ตายอย่างนั้นเหรอ ก็เอาสิ ต่อให้ข้าต้องตาย แต่ข้าขอลากแกไปด้วยหลี่หยุนเซียว เออฮะเจ้าลิงกัง เจ้าทำอะไรนะ